แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หนึ่งวันก็ได้หนึ่งฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สองวันก็ได้สองฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สามวันก็ได้สามฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สี่วันก็ได้สี่ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน ห้าวันก็ได้ห้าฟอง สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องไข่กันใช่ไหมคะอ่าวันนี้นะคะครูเปิ้ลก็มีความรู้เกี่ยวกับไข่มากมายเลย มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ไปเลย
หน่วยไข่ ไข่ที่เด็กๆควรรู้จักนะคะ ไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่ปลา ไข่นก ไข่จระเข้ ไข่นกกระจอกเทศ ไข่งู ไข่นกกระทา ไข่มดแดง ไข่เต่า ไข่ปู และไข่กุ้งค่ะ ต่อมาเรามาดูส่วนประกอบของไข่กันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ส่วนประกอบของไข่คือ ตรงนี้เลย เปลือกไข่ค่ะ ซึ่งเปลือกไข่นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีน้ำตาล เปลือกไข่ของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ จะสีแตกต่างกันค่ะเด็กๆ เช่น ถ้าไข่เป็ดก็จะเป็นสีอะไรเอ่ย อ่า สีขาวนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ น้ำใสๆตรงนี้ เรียกว่า ไข่ขาวค่ะ และกลมๆ เป็นสีส้มๆเหลืองๆ เรียกว่าไข่แดงค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดนะคะ ภายในไข่นะคะ จะมีช่องว่างๆตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่าช่องอากาศค่ะ อ่า เป็นช่องอากาศ ซึ่งไข่ทุกใบจะมีช่องตรงนี้นะคะ และต่อมาค่ะ ก็จะเป็นเยื่อหุ้มไข่แดงค่ะ ซึ่งจะเป็นเยื่อบางๆเล็กๆนะคะ หุ้มให้ไข่แดงนะคะ เป็นลูกกลมๆ ต่อมาค่ะ เป็นเยื่อเปลือกไข่ค่ะ ซึ่งจะอยู่ระหว่างเปลือกกับไข่ขาวนะคะ เด็กๆเวลาเด็กๆปอกไข่ต้มนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ ตรงช่วงเปลือกไข่ที่เราปอกออกมามันจะมีเยื่อสีขาวๆค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราสามารถกินไข่ของสัตว์อะไรได้บ้างนะคะ ตัวแรกเลย ไข่ไก่นะคะ กินไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่มดแดง ไข่นกกระทา ไข่ปลา ไข่จระเข้ และมีไข่อื่นๆอีกมากมายค่ะ เช่น ไข่ปู ไข่กุ้ง เราก็สามารถกินได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูเมนูอาหารนะคะ ที่ทำจากไข่ อันแรกเลยเด็กๆคุ้นเคยค่ะ ไข่เจียวนะคะ ไข่พะโล้ ซูชิไข่ปลาแซลมอน ไข่นกกระทาทอด ไข่ตุ๋น ก้อยไข่มดแดง หรือยำไข่มดแดงก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ ขนมที่ทำจากไข่ ขนมเค้ก ขนมไข่ ขนมเบื้อง ขนมไทย ฝอยทอง ทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุน บัวลอยไข่หวาน ทาร์ตไข่ และมีขนมและอาหารอีกหลายเมนูเลยนะคะ ที่ใช้ไข่ทำเป็นส่วนประกอบของอาหารค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของไข่ค่ะ ว่าถ้าเรากินเข้าไปแล้ว จะมีประโยชน์อย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ มีประโยชน์ต่อดวงตาของเราค่ะ เมื่อเรากินไข่ อย่างน้อยวันละหนึ่งฟอง หรือสัปดาห์ สามถึงสี่ ฟองนะคะ เป็นประจำ ก็จะทำให้ป้องกันการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะป้องกันการเกิดไขมันอุดตันของเส้นเลือดที่จะทำให้เกิดโรคหัวใจค่ะ และยังบำรุงสมองด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ ไข่มีโปรตีนที่ร่างกายต้องการนะคะ ที่บำรุงร่างกายของเราค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราได้ความรู้เกี่ยวกับไข่เยอะเลยใช่ไหม อ่าก่อนจากกันนะคะครูเปิ้ลขอฝากงานหนึ่งงานค่ะ นั่นก็คือให้เด็กๆนะคะ ส่งรูปถ่ายนะคะ เมนูอาหารเกี่ยวกับไข่ที่บ้าน อ่าอย่างเช่นวันนี้เด็กๆทานไข่เจียวก็ถ่ายรูปมา หรือเด็กๆชอบทานอาหารอะไร ขนมอะไรที่เกี่ยวกับไข่ ก็ถ่ายรูปส่งมาแนะนำให้คุณครูและเพื่อนๆได้รู้จักกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย